อายกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองนะคะกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Pixel Piece นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะนะคะอาใช่แล้วทุกคนก็คือมาอยู่กันใน map Pixel Piece กัน map นี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเอาไว้เลยว่าค่อนข้างแบบว่าคนเล่นเยอะมากๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นดูแล้วกันเนาะในส่วนของทาง map Pixel Piece map นี้คือ map ก็คือตรงตามชื่อเลยนะคะดูจาก map เขาก็คือเป็น Pixel คืออะไรที่แบบแปลกใหม่ดีนะ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นดูเลยละกันนะคะสำหรับทาง map นี้อ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลการลงคลิปก่อนใครเลยเนาะแล้วก็ส่วนลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็กดลิงก์เข้ามาจอยกันได้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบกันก่อนเลยละกันนะคะไอ้ Customize นี่คือคิดว่าแต่งตัวละครแน่นอนฮะเด นี่คือหน้าตาของเราอย่างนั้นหรือครับเนี่ย Oh my god โอเค skin color เราสีนี้ถูกแล้วนะคะ สีผม อ่ะ คือผมมันก็จะ <laughs> เป็นแบบพิกเซลอ่ะ เอ้ย เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ดีนะคะ แล้วคือทรงผมแต่ละทรงนี่คือเท่จัดๆต้องบอกเอาไว้เลย โอ้โห อ่ะ ทรงผมก็จะมีหลากหลายนะคะ ให้ทุกคนได้ทำการเลือกสรรแต่งกันนั่นเองนะ ซึ่งจะเป็นแบบพิกเซลทั้งหมดเลย โอเค อ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทรงนี้โคตรเท่เลยอ่ะ มันขยับด้วย เฮ้ย เอาไงดี ไม่เอาอ่ะ เอา เอาทรงอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นทรงผมนี้ละกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของสีตา เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมเปลี่ยนได้หมดเลย โอ้โห ตานี่คือแวววับจะๆนะคะ ก็สามารถแต่งได้หมดเลยนะ ส่วนไอ้ปากเนี่ย ก็คือเปลี่ยนแปลงได้หมดเหมือนกัน อืม มาแล้วก็ตรงอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เสื้อผ้านะคะ สามารถเปลี่ยนได้ โอ้ my god แล้วไม่เอาชุดนี้แน่นอน มาลองดูแล้วกันนะคะ มีหลากหลายชุดหลายสไตล์ อันนี้เป็นกล้ามท้องสำหรับผู้ชายนะที่แต่งนี่ โอเค ก็มีอะไรให้เราเนี่ยทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับระบบแต่งตัว แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นที่สุ่ม spin นะคะ ตรงทางด้านฝั่งขวามือบน จะมีสุ่มเผ่านะคะ จะมีเผ่ามนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกายเปีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Fishman สามเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ มาเดี๋ยวเราแต่งตัวไปประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็ลองไปเล่นดูซิ แค่เห็น map ก็คือน่าเล่นแล้วว่าจริงไหนดูซิเออจะมีเป็น Join Server ไอ ดี ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็น private server ก็คือจะมีจอยโลกนะคะอ่าก็ไปผจญภัยบนท้องทะเล อันนี้เป็นทำนะคะก็คือเข้าสู่หน้าล็อบบี้แล้วก็ไปทำการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น หรือว่าไป trade ของได้นะ เฮ้ยเอาจริงแบบเนี่ยพอมาดูเป็นแนวนี้แล้วมันดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ รู้สึกแปลกใหม่มากๆ มาเดี๋ยวลองดูเลยว่าระบบแบบนี้เขาจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับสู่โหมด tutorial ฝึกสอน Hi สวัสดีผู้เล่นใหม่ก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นระบบการสอนเบื้องต้นนะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเนาะเดี๋ยวดูซิจะสอนอะไร Control นะคะ Shift Lock เป็นเอ่อถ้าเป็นระบบ Shift Lock เนี่ยจะเป็นตัว left control หรือว่า alternate กดวิ่งนะคะจะเป็นกด left shift dodge นะคะ dodge เป็นตัว Q นะคะหลบหลีกเมนูก็คือตัว M ตัว F เป็นการป้องกัน ในส่วนของปุ่มพิเศษนะจะมีตัว J บูโซโชกุนะคะ ตัว K คือเคนบุนโชกุใช่ไหมเคนบุนโชกุนั่นแหละ ตัว H ก็คือฮาวโชกุนะคะ อันนี้คือปุ่มแบบพิเศษนะทั้งสามปุ่ม แล้วก็เยี่ยมมาก ก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่นี้ใช่ไหมเป็นระบบหน้าต่าง interface บ้างนะคะไอ้ที่มันเป็นตัวทิศทางเนี่ยที่ E N N W W เนี่ยเป็นพวกอาทิศทางคล้ายๆกับตัวเข็มทิศเนาะ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นแถบสีแดงเนี่ยหัวใจคือเลือดนะคะ สีฟ้าคือ stamina ไอ้สีม่วงๆเนี่ยคือเหมือนเขาจะบอกว่ามันเป็นคล้ายๆกับค่าประสบการณ์นั่นเอง พวก level up อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งก็จะมี level บอกอยู่ แล้วก็ที่มันเป็นสีส้มเนี่ยก็คือจะเป็นเงินของเรานั่นเองนะคะ ที่เราเก็บได้อะไรแบบนี้ เมนูไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าเป็นถุงเนี่ยจะเป็นที่ใส่ของ inventory สีม่วงเป็น status นะคะ ก็คือสามารถไปดูจำนวนค่า point up ได้ มีระบบคลิวนะคะ จะเป็นธงสีเหลืองก็คือเชิญผู้เล่นเข้ามาจอยได้นะ ปาร์ตี้ก็คือสีฟ้า โตคือร้านค้านะคะสีเขียวแล้วก็ setting ก็คือตรงจุดนี้ก็สามารถปรับพงปรับภาพได้ เยี่ยมมากๆ โอเค ก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะสำหรับระบบการสอน เอาจริงก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะแต่เราลองไปดูตัวเกมกันเลยละกันนะคะ เมื่อกี้คือแอนิเมชันดีมากๆเลยนะ มาแล้วฮะ อ้าวเฮ้ย ผมเขียวใครแล้วครับ นี่ เฮ้ย เท่ เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลยอะรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ มันดูเหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยแต่แบบเท่จัดก่อนอื่น setting ขออนุญาตเลยละกันนะคะ lag โอ้โห โอเค ทุกคนมาเมื่อกี้มีใส่โค้ดใช่ไหมเดี๋ยวเรามีแจกโค้ดแน่นอน ในก่อนอื่นสำรวจ map กันก่อนเลยนะคะ ปรับภาพรู้สึกว่ามันมันก็ยังดู lag ๆอยู่นะเนี่ยสงสัยต้องไปซื้อคอมใหม่จะได้ดูจากทรงนะคะอุ้ยแต่แบบเขาดีมากๆนะอย่างเมื่อกี้คือภาพสวยจัดๆอันนี้คือใครครับผมกัปตันเรือนะคะกดตัว E เป็นการคุย เป็นที่ spawn เรือนะคะ ซึ่งจะใช้เงินในราคา ยี่สิบห้า โกอ่ายังไม่มีเงินนะคะในตอนนี้ ขอสำรวจ map ก่อนซิดูซิว่าระบบการฟาร์มของเขาเป็นอย่างไร อันนี้มีนกโลโรเหรอ เป็นที่ save spawn นะคะ ตรงจุดนี้มีเครื่องหมายอยู่ อันนี้เป็นร้านค้า shop นะคะเฮ้ยแอนิเมชันการเปิดประตูโคตรเท่ คุยกับคนนี้นะคะ หัวชมพู สวัสดีฮะ กดคุยได้ไหมกดคุยไม่ได้เหรอ Pixel Post ห้าเหรียญ โอ้โห ห้าเหรียญเลย Shell Post แต่ยังไม่มีเงินอะในตอนนี้เดี๋ยวเราไปออกไปดูข้างนอกกันก่อน ไหนดูซิว่าเขาฟาร์มแบบกันตรงไหนครับเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง ฟาร์มตรงนี้กันแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นเกาะเริ่มต้นเนาะ อันนี้เป็นคนรับ quest แน่นอน ว่าไงฮะ สวัสดี กดดูหน่อยกับกาบิใช่ไหมสวัสดีฮะ เฮ้ย ว่าไง คนตรงนั้นอ่ะ ช่วยฉันกำจัดพวก bandit พวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ได้เลย เยี่ยมมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาลองตีกับพวก bandit ดูซิว่าระบบเขาเป็นยังไงนะคะ มันมีหมัดมาให้อันนึงนะเฮ้ย เอ็น พี ซี เดินเองอย่างงั้นเหรอ โอ้โหแล้วทะลุป้ายป้องกันก่อนเลย นี่ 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 แล้วมันทำไมล่ะครับ รีบไปดิ มานี่ดิแมวไปไหน มานี่ อืออือนี่ damage โคตรแรง นี่ โอ้โห โดนตันนาเลยทีนี้ อื้อหือ เกาะพัง เกาะพังเลย เพราะใครนะเรียบร้อย ฟาร์มไม่ได้ยากนะคะคุณผู้ชมเอาจริงๆนี่ฟาร์มอย่างมันดึบชึบ นี่ไง ไม่โดนนี่ป้องกัน นี่ไงเรียบร้อยฮะ อันนี้เป็น quest เริ่มต้นนะคะ ส่วนคนนี้เป็นอะไรเอ่ย โซเฟียสำหรับ quest เลเวลสิบนะคะ ตอนนี้เรายังเลเวลแค่เลเวลหกเอง อ่า มี side quest ไหมแบบนี้น่าจะมีอยู่นะ side quest เดี๋ยวเราต้องลองหาดู เดี๋ยวลองดูซิ ค่า stat ก็คือกดตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด point โอ้โห เอ่อ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะคะ คุณผู้ชมอยากรู้ว่าที่สุ่มผลปีศาจมันอยู่ที่ไหนนะคะ ไปสำรวจ map กันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมตรงจุดนี้ สำรวจดูกันสักหน่อย ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ฮะเดผลไม้ โอ้โห ผลไม้เหยียบได้ด้วย ไม่มีอะไรนะคะ บ้านพวกนี้ก็คือปิดเอาไว้เหมือนบ้านหลังเนี่ยจะเปิดเข้าไปได้นะคะ บ้านหลังก็เปิดไม่ได้เนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปลองสำรวจเกาะอื่นดูกันสักหน่อยละกันนะคะ ว่าแบบนี้เขามีอะไรบ้างนะในตอนนี้ มาฮะ อุ๊ย อันนี้เข้าได้ ใช่ไหม ถ้าเป็นเครื่องหมายเหมือนเข้าได้ คนนี้คือใครเอ่ย เมคอนเหรอ ปล่อยฉันไปคนเดียวเถอะนะ อ้าว อันนี้คือหมายตกใจนะคะ สีฟ้า Hello สวัสดีฉันชื่ออาสุนะนะ ยินดีต้อนรับสู่ The World of Pixel Piece ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับ tutorial หรือเปล่า เราเรียนไปแล้ว โอเค คนนี้ล่ะ เป็นคนขายอะไรเอ่ย เป็นบาร์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นคนคุมบาร์ที่นี่ เดี๋ยว อ้าว เออเหมือนระบบการขึ้นบันไดเขายังจะแปลกๆอยู่นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แถวนี้มีคนขายผลปีศาจไหมเนี่ย อยากสุ่มผลปีศาจอยากรู้ว่าระบบสุ่มผลปีศาจของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นแถวนี้ไม่น่าจะมีแหละมั้ง เดี๋ยวต้องไปเกาะอื่นดูนะคะ โอเค แถวนี้ไม่น่าจะมี เดี๋ยวเราไปลองสำรวจที่เกาะอื่นดูกันก่อนละกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง Recommend Quest การบิเลเวลหนึ่ง โอ้ มีอันนี้ด้วยบอกเป้าหมายอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะเนี่ย ไปแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขอไปทำการสำรวจเกาะอื่นกันก่อน ขอขึ้นเรือกันสักหน่อยละกันนะคะกัปตัน มา มีเงินเยอะและ น่าจะมีเงินพอแล้ว You don't have boat ไม่มีเรืออย่างน่าหรือ เดี๋ยวเราลองกลับมาที่นี่ดูสักรอบนึงสิ อยากรู้ว่าเขาขายอะไรหรือเปล่า เราอาจจะมองไม่เห็น อันนี้เป็น อ๋อ นี่ไง มันมีขายอย่างอื่นด้วย เป็นขายอะโวคาโดนะคะ ในราคา ห้าสิบ โกเลย โอ้เรามีเงินเท่าไหร่เนี่ย ไม่ชัวร์แฮะ นี่ไง เราต้องมาซื้อเรือตรงนี้ก่อนในราคา ยี่สิบห้า โก มีเงินไม่พออย่างนั้นหรือ มันใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ my god ไม่พอเงินไม่พอ ถ้าเงินไม่พอแล้วมันจะยากอะไรละกันนะคะผม นี่ไงล่ะ เขาเรียกว่าเทคนิค อุ้ย มันมีระบบออกซิเจนด้วย โอเค เอ่อ มีเกาะแถว East Blue มันไม่มีอะไรใต้น้ำใช่ไหม ดำ ดำได้ปะ น่าจะดำได้ เราไม่มีเรือ แต่เราก็จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ แถวนี้มีเกาะบ้างหรือเปล่าเอ่ย
사흘 후.
ดูจากทรงและน่าจะหลงทางกลางทะเลนั่นแหละ ยังไม่เห็นเกาะอะไรเลยสงสัยต้องซื้อเรือกับซื้อเข็มทิศก่อนจริงๆนะคะ โอ้โห ดูดิ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว reset แล้วก็ไปแจกโค้ดดีกว่านะคะ แต่เรามาประเดิมสำหรับโค้ดแรกกันก่อนเลยนะคะ โค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลย ให้ใส่ตรงนี้นะ โค้ดแรกจะเป็นโค้ด drop stuff นะคะ โค้ด drop stuff กด confirm ไปจะได้เงินมา สองพัน โกเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ สำหรับโค้ดที่สองจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลย Cool Belly นั่นเองนะคะ Cool Belly เนาะ ตัวเอ่อศูนย์ตัว O เนี่ยน่าจะเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่น่าจะเป็นตัว O อ่ะ เขียนไปก่อนนะคะ Cool Belly เครื่องหมายตกใจ confirm ไปนะคะ ก็จะได้มาอีก สองพัน โกนั่นเอง คือต้องบอกไว้เลยว่าแจกเยอะมากๆ โค้ดที่สามน่าจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลย นี่ฮะ Reset Points นะคะ โค้ดนี้ยังขอไม่กด confirm นะ Reset Points นะคะ ตามชื่อเลย โค้ดนี้เมื่อทุกคนใส่ไปจะได้มาเป็นที่ Reset Stat นั่นเอง สำหรับโค้ดต่อไปไม่รู้ว่าไอ้สี่โค้ดนี้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ สำหรับโค้ดนี้ก็คือโค้ด Release นั่นเอง ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะคะ Release ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ กด confirm โอ้ยยังได้อยู่ ยังได้มาอีก ห้าร้อย โกนะคะโหให้มาอย่างเยอะเลย แล้วก็โค้ดต่อไปเป็นโค้ด sorry for this new นั่นเอง โค้ด sorry for this new นะคะ เครื่องหมายตกใจ confirm ยังได้อีกนะคะ สองพัน โกอ่าแล้วก็ลืมบอกไปนะคะ มันได้พวกบงพวก buff อะไรอย่างนี้ด้วย ต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า ดี เอฟ Notifier two hour นะคะ หรือว่าเป็นที่บอกจุดผลปีศาจนั่นเองว่ามันเกิดตรงไหนเป็นเวลา สอง ชั่วโมง คือเจ๋งมากๆนะคะ อย่าลืมไปใส่ด้วยนะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายคิดว่าน่าจะใส่ได้เหมือนกันนั่นก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า reset stat นั่นเองนะคะ เครื่องหมายตกใจ reset stat แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะ กด confirm ไปก็จะได้มาเป็นที่ reset stat ฟรีๆไปเลยนะ ในส่วนของโค้ดมีด้วยกันประมาณนี้ส่วนคลิปวิดีโอนี้ ใครที่อยากจะมาลองเล่นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะคะ เป็นแบบที่ โอ้โห น่าไปฟาร์มมากๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอไปฟาร์มสักหน่อยละกันนะสำหรับทาง map Pixel Piece นั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม